สวัสดีครับพี่น้อง
ทุกคนมายืนถือกล้อง
นุ้ยนุ้ยถ่ายถ่ายให้
มันก็ได้ผมคลิปนี้ดีนะ
เอาก็เลยดูเอาพอถ่ายน้ำเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวพ่อจะทำอ่ะเนี่ย
คลิปเยอะบอกเลย
สาวน้อยระเบิดโชว์
สาวน้อยละเพลินโซ
เอากล้องมาถือเลยวะ
เฮ้ยอยากจะบอกคือมูเนาะ
เดี๋ยวนะ
บอกพอ
สาวน้อยละเพลินโชว์สู้ไหมสู้ สาวน้อยละเพลินโชว์สู้ไหมสู้ สู้ไม่สู้ สู้ สู้สู้สู้
อันว่าเป็นงูเขาสู้สู้อยู่อย่างก็ไม่ได้ทายน้ำมู
พี่น้อง หลังเลิกสอบ
มันเป็นกีฬาสี
เออ
มันคือกีฬาสีเดี๋ยว
พลังรักชาติ
สู้สู้สู้มันนะมา
ฝากพี่น้องเขาเป็นท่านช่องฮอตตี้ให้พี่จัด ต้องไปไม่ได้เซ็ต เอาตรงนี้เป็นช่อง
ต้อง
น้องแก้มนะครับน้องแก้มปนัดดา
เพราะปากได้ดิทำให้ไข่มูบอกเอาเดี๋ยวฟังกันเรื่องกัน
อาศัยมู อาศัยมู
ผ่านเด็กน้อยคนนี้ เอาเปรียบคนอื่นเกินไป
ป้าเอายอด
เราออมเสียงไปตลอดนี้ ออมเสียงไปตลอด
ได้พี่น้องเดี๋ยวผมไปเรียนเทคนิคอะไรพี่น้อง
ปีนี้คือเราขอตั้งให้แม่แม่ติดตามทุกท่านติดตามนะครับ ไว้ใจได้เลยสาวน้อย เป็นวงเล็กๆแต่ว่าใจใหญ่มาก ครับน้องเขาเอาอะไรมาจากไหนเพราะว่าไม่ได้เห็นกันกันกันช่วยเหลือกัน
ช่วยเหลือกันและกัน
พูดคุยกัน
เจอกันนะ เริ่มซ้อมนะ
เราต้องใจคนที่เหลือ ตอนนี้เรายังเผยแพร่ไม่ได้เพราะว่าพระเอกยังเสียงไหลอยู่
อันฮอตฮอตดี้
เป็นเป็นเรื่องปกติ
ข่อยว่ากล้าย่างเข้าไป คือยังข่อยอายุข่อยเกินนี่ละเออข่อยเลยว่ากล้าเข้าไป เออ
นี่ละต้องนี่ละ เปิดเผยว่าได้
มันเปลี่ยนเล่าหลังแล้วไม่ได้ว่า
ไม่ เพิ่นเพิ่นถ่ายตัวมันเองนี่แหละเขาเรียกว่าสร้างตัวตน บรรยากาศ ทำซ้อมอีกรอบนึงทุ่มหนึ่งครับ ชื่นมื่น ลำเพลินโชว์ พูดว่าการเล่า ซ้อมวันแรกซ้อมวันแรก
เดี๋ยว หนึ่งทุ่มเดียวสองทุ่ม สองทุ่มมันสิเดือดปวดเอาทุ่มหนึ่งซะ
ทุ่มหนึ่งทุ่มหนึ่ง
ย่า เป็นไงซ้อมวันแรก กดดันไหมย่า
ตัวสิได้เปิด
กดดันค่ะ เพราะว่าตอนแรกค่ะหมิวซ้อมมาแบบเป็นไก่ผู้ชายไหมค่ะ
อ่า
เป็นเป็นไก่ผู้ชายที่พ่อพ่อแม่แม่ FC เห็นอยู่ในอยู่ในอั่น YouTube ที่หมิวแกะมาจั่งซี้ค่ะ
เนี่ย
แต่ว่าพอหน้างานแล้วแล้วมันเป็นไก่ผู้ชาย มันมันบ่ได้มันต้องเป็นไก่ผู้หญิง
อืม
แต่ว่าก็เรียนนำแม่ แม่รุ่งนภาแล้วค่ะเข้าใจแล้ว
เออเออ นี่แล้วเขาได้แม่ครูอยู่นำกัน
แม่นค่ะ
บ่บ่คิดยากดอกเดี๋ยวก็ได้
ก็ มันจะมีปัญหาแต่หัว
ครับ
นะคะ
จังหวะขึ้นขึ้น มันจะสูงเนาะแต่ละรอบมันจะขึ้นเสียงสูง
ส่วนมากมีแต่กลอนยากหมดเลย
มื้อนี้เป็นจังไดนั่งนั่งแม่ยาเป็นจังไดมื้อนี้
อืม
ยังคือยังหมูป่าหมูดงมันจะเทียบจังได
อันน่ะ
มื้อนี้
ยายาฝึกก่อนมาแบบว่าเป็นไก่ผู้ชาย
เป็นไก่ผู้ชาย
แม่นค่ะ มันก็เลยหลง แต่ว่าพอว่ามาเรียนรู้แล้วก็เข้าใจแล้วค่ะนะคะก็สิคันเต็มร้อยคะแนนก็สิประมาณแปดสิบคะแนนค่ะ
แปดสิบเลยบ่หักออกจากยี่สิบบ่ได้ติคาปูปลาปูดง
ค่าบูปาบูดงค่ะบ่ฮอดร้อยเลยค่ะ
ครับค่อยเป็นค่อยไปมื้อนี้เฮามื้อแรกแต่ว่า
แม่น
มื้อต่อๆไปก็สิดีขึ้นดอก
แม่นค่ะ
เพราะว่าลำผู้หญิงมันลำง่าย
ง่ายอยู่บ่ค่ะ
ง่ายตัวพอลำสังวาสผู้หญิงหลายเอาไปเอามาสิลืมฮอดสังวาสผู้ชาย อีหลีอีหยังหยือเบิ่งหยัง
ตลกไง
ยากอยู่เดะค่ะถือว่าเป็น เป็นกลอนกลอนยาก
อีหล่าอย่าลืมท่อง
อีกกลอน
ก่อนแม่ย่าไว้เด้อ
แล้วก็คันบทบทยักษ์นี่
เออแม่ย่าจำสวนท่องท่องไว้
บทบทกลอนยักษ์นี่มันสิบ่ขึ้นตลอด
อ่า
แต่ว่าบทย่านี่ แค่ฮ้องแค่บทเดียวอะขึ้น
ท่องก่อนแม่ย่าไว้นำ
ขึ้นความสูงประมาณสาม
บ่หลายก่อน
สามโน้ตนะคะสามยักษ์ยากอยู่ค่ะยากอยู่
สูง
ขึ้นขึ้นที่แรกวางได้ก่อนขึ้นที่แรกวางได้ก่อนก่อนลำ
ยายยาที่เออเอาใจเอินมาไล่บอก
ก่อนแรกก่อนแรก
รายงานโตผู้ข่า
เออ
มีนับว่าญาจำส่วน
เดี๋ยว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 ใครลงตอนนี้เนี่ยนาโน นาโน เอาสคริปต์ออกก่อนยังไม่ต้องลง
บรรยากาศ
สคริปต์ยังไม่ต้องลง มันยังไม่เสร็จยังอย่าเพิ่งลง
วันนี้แทบช็อก
สูงตลอด
คือว่ามื้อนี้มื้อนี้ค่อนข้างที่สิยากพอสมควรค่ะ เพราะว่ามันก็อันบทนางยักษ์นี่เมื่อปีที่แล้วคือมาเจ็ดมื้อสุดท้ายมันก็แล่นเข้าเลย
อืม อ่า
บัดนี้มาบทย่าปีนี้ก็เหมือนซ้อมทุกอย่างใหม่ก็เรียนรู้ค่ะ วันนี้ต้องขอบคุณน้องมานะนะคะ
เอาเอา
ขอบคุณแม่รุ่งนภา
ครับ
พ่อนนท์พ่อนันนะคะพ่อนันซอยคัดเก่าแล้วกับพี่วัดนะคะ
ครับ ครับ เอาเป็นกำลังใจให้ครับ อันนี้ลูกทั้งเจ็ดเอาลูกทั้งเจ็ดเป็นยังไงลูกทั้งเจ็ด
พ่อวัดทำไม
จ๋า
ลูกทั้งเกียรติ
และลูกคนที่สอง
อ่า
และมีเอื่อย
เป็นไง
แต่ละกะ
ไอ้วันชื่ออย่างก่อนที่ไอ้วันชื่ออย่างก่อนที่อะไรพูดไปดิ
ถือว่า
เออแล้วคิดจะ
ได้เนาะได้เนาะ ลูกรับบทลูกได้ได้ เป็นลูกคือเป็นคือเป็นแม่ เต้ว่าเป็นแม่อันนี้ยา
เป็นลูกที่สนิทสนิท
สวัสดีครับ นี่พี่บทใหม่ พี่วรชัย
มาปีนี้
เปลี่ยนเป็นไงทุกปีนี่
ตกมากปีนี้
บ่คือเก่า
เขาก็เก่าครับ
เออ
อยากไปแบบร้านลาบนั่งกินนั่ง
ไปไปกินเขาไปห้อง ร้านโจบ่ ร้านนี่บ่ ตรงคำใช่ไฟแดงนี่บ่ หรือว่าร้านโจ
ไปด้วยกันเลยไหม เอารถ
ไปอันไหนโจรับเป็ดหรือไปอะไร
โจลาเป็ดก็ได้
เป็ดเนาะ ไปห้อง
ไป
ไปน้ำมูก็ได้
อีก ทุ่มหนึ่งนะครับทุ่มหนึ่งทีมงานเป็นกันที่ ซ้อมกันอีกทั่วหนึ่งนะครับ
ขอบคุณครับแม่ครับขอให้แม่ถูกหวยด้วยเบอร์เด้อพ่อในเดือนเกิดขอเกิดกับแม่เด้
กับ บรรยากาศ หลังซ้อมนะครับ วันแรกใช่ไหมพ่อ
เราไปร้านไหนก็ที่
ตั้งแต่อย่างกิน
โจไหมโจรับเป็ดไหม
ครับ
ร้านจะอร่อยไหม
ไปกลับห้องก่อนนะ
โจรับเป็ดเด้อ
มาม่าก็มีนะ
มาม่าเออเดินบอกสวัสดิการเรามีมาม่ามีนี่เด้อ
สวัสดิการ
กินได้เลย
นะครับ คลิปนี้ภาพบรรยากาศหลังซ้อมของสาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับ
พี่บอลชัยสู้ๆนะไม่ยากง่าย
อีกรอบอีกรอบทุ่มหนึ่งครับ เป็นกำลังใจทุกคนครับ
ๆแต่ว่าบอกมันเป็นธรรมชาตินะ
เจอกันในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ